ครับสวัสดีครับวันนี้ลุงตีตะวันแดงนะครับจะมาบอกเคล็ดลับดีๆนะครับว่าข้าวที่เป็นเพลี้ยไฟนะครับว่าต้องฉีดยาก่อนหรือต้องใส่ปุ๋ยก่อนนะครับแล้วข้าวจะมีอาการยังไงถ้าเราไม่ทำลายตัวเพลี้ยไฟก่อนนะครับอันนี้ครับเนี่ย อันนี้ข้าวอายุได้จะเป็นเดือนแล้วนะครับตรงเนี้ยตั้งยี่สิบกว่าวันืแล้วตัวเนี้ย
อ ม
คือว่าตามที่เราฟังเพื่อนบ้านเล่าไว้เราฟังเมื่อกี้ที่เข้าไปตรงแปลงผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่บอกว่าเขาจะปล่อยให้หายเอง
อื
เออแต่เนี้ยเพลี้ยไฟลองเป็นแล้วนะครับเขาจะไม่มีโอกาสหาย
ม
เขาจะลามไปเรื่อยๆเนี่ยดูเขาจะแดงเยอะไปเลย
แดงเลย
ใช่แล้วก็ถ้าเป็นแปลงที่ การพวกวัชพืชเยอะทำให้ข้าวเนี่ยเรายืนรอต้นหญ้าให้ขึ้นมาทันด้วย
อ๋
อืม
เออก็จะการว่าเราเราจะคุมคุมหญ้าไม่ได้อีก
อ คุมยากเลยเนาะ
คือข้าวก็ชะงักไปเลยเนาะ
ใช่คือ
ข้าวไม่โตอ่ะ
วิธี ใช่ข้าวก็ไม่ยอมโตเพราะเขาโดนดูดน้ำเลี้ยงอยู่
อืม
ใบใหม่ออกมาก็จะโดนดูดน้ำเลี้ยงจนลามเข้าไปในไส้แล้วของเขาจะไม่โตแล้วเขาจะแดงไปอย่างนั้นเลยเหมือนกับเราเอาพวกยา ยาฆ่าหญ้าไปฉีกอะ
ใช่ใช่
แดงทั้งแปลง
เออจะแดงหมดเลยแล้วข้าวก็จะทรุดลงไปเลยไม่ยอมโตนะครับจริงๆข้าว
คือให้หายเองมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมลุง
มันมันเป็นไปไม่ได้ครับคือวิธีป้องกันน่ะคือเราฉีดยาคุมเลนเนี่ยให้บวกยาป้องกันเพลี้ยไฟไปเลยคุมเลนคุมค่าเนี่ย
อ๋อ
ให้บวกไปเลยแล้วเป็นการป้องกันสมมติว่ายาหนึ่งขวดได้สิบไร่เราก็ใช้หนึ่งขวดไปสักยี่สิบไร่
ค่ะ
คือใช้แบบอ่อนๆคือเป็นการป้องกัน
ครับคุม ป้องกันไว้ก่อน
อืม
ใช่แล้ว
ถ้าเกิดอย่างนี้แล้วเนี่ยโอ้โหปัญหาหนักเลย
เนี่ยฉีกเที่ยวเดียวมันอาจจะไม่หมดด้วยเพราะว่าเขาวางไข่แล้ว
แล้วแล้วแล้วข้าวก็จะเจริญเติบโตช้า
อืม
ใช่
ด้วย
นี่
ยังอยู่ยังไม่ออกใบสองแล้วออกใบสองมาก็โดนทำลายหมด
ข้าวจะเป็นเดือนแล้วได้แค่นี้เอง
ใช่แล้วอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยการเก็บเกี่ยวข้าวนะครับสมมติว่าข้าวอายุเก้าสิบวันขยายได้เกือบเกือบร้อยวันเลยเพราะว่าเขาชะงักการเจริญเติบโต
อืม ล่าช้าไปอีกเนาะ
ใช่
ควรจะ
นี่ค่ะ
อันเนี้ย
เกี่ยวเร็วก็เกี่ยวช้า
ทุกคน ก็เป็นอีกหนึ่งสาระดีๆเนาะจากลุงตีตะวันแดงที่นำมา
ใช่ ครับ
บอก
ฝากไว้ก็แล้วกันเวลาทำนาเนี่ย
เล่ากันในวันนี้นะคะ
เวลาคุมเลนหรือคุมค่าเนี่ยให้ใส่เพี้ยไฟไปทุกครั้งเลย
อืม ค่ะ
ใช่ใช่
เพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นแล้วอย่างเงี้ยมันแก้ไขลำบาก
อืมกันไว้ดีกว่าแก้
ครับ
ครับ
ครับผม
ค่ะ
โอเคครับ
สำหรับวันนี้นะคะขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ
ฝากไว้ชาวไร่ชาวนานะครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ